สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ มัดรวม4นอยนะครับผมเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 25 นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม เลขเด่นตารางของเรานะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ปังนะครับพี่ๆเนาะถือว่าปังนะครับ เพราะว่าหมาเด้งๆหลายคู่เลยนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับผมให้ 1 กับ 2 ไปนะครับพี่ๆเฉพาะกิจนะครับ7 4 8นะครับผมกับ 01นะครับของเรามาเข้า 1001นะครับวิ่ง1นะครับมาแล้วนะครับ ตัวเจาะนะครับ รอบพิเศษนะครับ551 กับ 25นะครับของเรามาเข้าตัวเน้นนะครับ1551นะครับวิ่ง1นะครับผมแล้วก็25 ตรงๆเน้นๆเหมือนกันนะครับวิ่งรุ่นที่2นะครับในรอบพิเศษนี้เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับทั้งตัววิ่งตัวรูดนะครับ ส่วนในรอบเฉพาะกิจปกตินะครับ979 กับ 30นะครับของเรา มาเข้าในตารางไหมไม่มีนะครับพี่ๆ79ไม่มี น่าเสียดายนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับ30ก็ไม่มีเนาะนะครับมีแค่0นะครับ VIP นะครับ923 กับ 50 นะครับของเรามาเข้า ในเลขตารางนะครับเนาะ0550 นะครับ นี่เลยนะครับพี่ก็ถือว่ามา4คู่นะครับเนาะ นะครับผมมา4คู่นะครับถ้าจะนับ เลขหามด้วยก็ เข้า3ตัวนะครับอันนี้551เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกครั้งนะครับผม ตัวเลขนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับนะครับเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆของวันเสาร์นะครับ ที่ผมจะให้ไปก็จะมี6มี5มี7มี2นะครับ มี1มี3นะครับผม ตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะครับที่ผมจะให้ไปผมให้วิ่งไปที่2นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข6ประกบคู่นะครับ2 1 2 23 25 27 61 63 65 67นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะเนาะ2กับ6นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ ประกบคู่กันได้นะครับผม ตัวเน้นเหรอครับตัวเน้นผมให้ไปที่21 27 67 65นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่เลข7นะครับหลักร้อย721 765นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเลขเด่นตารางนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับใครนะครับที่ได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านคุ้มทองนาคานะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผมก็ใครเข้าไปแล้วก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ